ไปเริ่มกันที่อันดับแรกเลยแล้วกันนะคะร็อกเกอร์ยิ้ม
เริ่มด้วยทายาทของน็อกเกอร์อิงฟ้าเจ้าของเพลงดังเจ้าทุยอยู่ไหนปีเตอร์คอปเดเรนดันกับฉายาทุยทิ้งเมียนอกจากข่าวที่ภรรยาต้องโพสต์ไอจีตามหาตัวจนถูกเมาว่าทิ้งลูกทิ้งเมียไม่ยอมกลับบ้านจนถึงวันนี้ รายที่2มาเป็นคู่สำหรับว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงบีกุ๊บกิ๊บกับฉายาจิ๋ว 4G ตีไวไฟสาเหตุก็มาจากที่เพิ่งเปิดตัวเป็นแฟนกันได้แค่2เดือนกว่าๆก็มีข่าวดีช็อกคนทั้งประเทศด้วยการประกาศว่าฝ่ายหญิงตั้งท้องได้2เดือนกว่าเช่นกันนั่นเอง ลำดับต่อมาค่อนข้างแรงนะคะสำหรับล้างท้องร้องหาผัวที่มอบให้กับแตงโมภัทรธิดาจากเหตุการณ์กินยานอนหลับเกินขนาดจนต้องถูกหามส่งโรงพยาบาลเพื่อประชดแฟนหนุ่มโตโน่ภาคิน ต่อด้วยมือฉกดกกาแฟที่ก็คงจะเป็นของใครไปไม่ได้นอกจากสาวเจนี่เทียนโพสุวรรณเพราะเลิกรากับอดีตสามีเอชนสวัสดิ์ได้ไม่นานก็มีข่าว spark แบบลับๆทายาทกาแฟกึ่งเฉลิมชัยแม้ล่าสุดจะยังไม่มีใครเปิดตัวก็ตาม แตงโมมาแล้วโตโน่ก็มาค่ะรายนี้รับฉายาพ่อไม้คลายมนไปนะคะส่วนเหตุผลก็เป็นเพราะช่วงที่อยู่กินกับแตงโมแม้จะมีเสียงวิจารณ์อย่างไรโตโน่ก็ไม่สนใจจนหลายคนคิดว่าโดนของแต่สุดท้ายฝ่ายชายก็เป็นฝ่ายขอยุติความสัมพันธ์ มีอีกคู่ที่ก็ได้รับฉายาในปีนี้นั่นก็คือพุทธจุ๋ยกับคู่จิ้นฟินไม่ลงอันนี้น่าจะมาจากเสียงรอบข้างที่มองว่าทั้งคู่ช่างไม่เหมาะกันจริงๆแม้จะเป็นคู่จิ้นในจอด้วยกันมาก็ตาม ในขณะที่คนหล่อๆอย่างโดมปกรณ์ลำปีนี้ก็ได้ฉายาใหม่ไปนะคะกับหล่อช้างลากงานนี้ก็มาจากเหตุผลเดียวเลยนั่นก็คือการโพสต์ภาพรินเบียร์ยี่ห้อหนึ่งจนนำไปสู่ประเด็นดาราโพสต์ภาพเบียร์ผิดกฎหมายนั่นเอง ตามมาด้วยพระเอกอัธยาศัยดีอย่างพอสรันกับฉายาพระเอกสามชั้นเหตุผลนะเหรอก็จากที่เคยเป็นพระเอกหน่วยก้านดีอยู่ๆก็กลายมาเป็นพระเอกเจ้าเนื้อไปซะอย่างนั้น ส่วนคนนี้สิคะแน่นอนสำหรับมาริโอ เมาเรอร์ที่ได้รับฉายาว่านมชมพูสู้ใบแดงเหตุผลก็มาจากปรากฏการณ์นมชมพูแย่งซีนกล้ามเน้นๆที่เจ้าตัวไปร่วมลุ้นจับใบดำใบแดงจนถึงวินาทีสุดท้ายยังไงล่ะคะ และสุดท้ายเป็นของแพนเค้กเขมนิจที่ปีนี้ได้รับฉายานางฟ้าฟรีแลนซ์เพราะได้ชื่อว่าเป็นนางเอกที่พร้อมขึ้นเหนือล่องใต้ช่วยได้ทุกงานแถมล่าสุดก็เป็นนักแสดงอิสระไปแล้วด้วยนั่นเอง